ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบสาม ตัวท็อปสุดไมล์เพียง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลนะฮะ เงินเดือน หมื่นห้าพัน ออกได้ หนึ่งจุดสอง สายหมก หมกยังไงเดี๋ยวไปชมกัน เราขายเพียงราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท บริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะฮะ รถมือเดียวป้ายแดง หายจากป้ายแดงไปประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท บอกได้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบสาม ตัวท็อปสุด Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาชมกันเลย สีดำนะฮะ ตัวนี้บอกเลยนะ ตัวท็อปสุด โคตรจะอีโคคาร์เลย หนึ่งจุดสอง สายหมก หมกยังไงเดี๋ยวไปชมกัน ขยับเข้ามาด้านใน หาไม่มีอีกแล้ว คุณดูดิ ซื้อรถทุกอย่างต้องมี book service ทาง Toyota เป็นหลักเลยนะฮะ warranty คันนี้ยังมี สาม ปี หนึ่งแสน กิโลนะฮะ ไปชมด้านหลังกันเลย ไม่ต้องพูดเยอะ รถแบบนี้ประหยัดแบบนี้ ลูกค้าท่านใดหานะฮะ พนักงานออฟฟิศ นักศึกษาจบใหม่จัดมา ราคาไม่แพง ผ่อนไม่แพง เงินเดือน หมื่นห้าพัน ออกได้ เอางี้ สลิป คาร์บอน ฟรีดาว จัดมาจัดเต็มนะฮะ ด้านหลังนะฮะ แอร์ power outlet สองช่องนะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะฮะ ลูกค้าเดิมมีติดฟิล์มรอบคันให้ ไม่ต้องพูดเยอะแล้วกัน รถสวยขนาดนี้ Yaris ATIV สีดำนะฮะ ตัวท็อปสุดนะฮะ ขออนุญาต โอ้โห คุณดูดิ กว้างขวางสะดวกสบายมากนะฮะ สัมภาระค่อนข้างเยอะพอสมควร รถเราคันนี้นะ ไม่เคยมีการดมแก๊สหรือติดแก๊สมาก่อนนะฮะ อ่ะ ตากล้องแพนเข้ามา ลูกค้าส่วนมากจะถามว่ามียางอะไหล่ไหม สมัยนี้ไม่มีแล้วยางอะไหล่เขาจะมีชุดปั๊มลม ปะลมฉุกเฉินให้นะฮะ ไม่ต้องห่วงเนาะ warranty ยาวๆแบบนี้ สบายๆ ที่สำคัญนะฮะ ไมล์เพียง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลนะฮะ เครื่องเล่นครบค่อนข้างครบมีบลูทูธนะฮะ Android Auto Apple CarPlay นะฮะ กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศา เห็นไหม แบบนี้กล้องหน้ารถจากทาง Toyota มีครบมาให้ ไปดูหน้าฝากระโปรงกันเลย เดิมๆขนาดไหน เดิมไม่เดิม เดิมไม่เดิม เดิมไหมจ๊ะ เดิมหมดนะฮะ อ่ะ บอกนะว่า รถคันนี้นะทุกอย่างเดิมหมดนะฮะหน้าเครื่องเดิมหัวน็อตเดิมไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ ลูกค้าเดิมนะฮะบอกได้เลยนะฮะว่า หน้าเครื่องเนี่ยมันเดิมหมดแล้ว คันเร่งไฟฟ้า อี ซี ยู Shop ใครบอกว่า หนึ่งจุดสอง อืด มาขับคันนี้แรงกว่าเดิม พอสมควรนะฮะ ไปฟังเสียงท่อเล้าๆกันดีกว่า เนาะ เจ้าของเดิมเขาติดมาให้แล้วตัวท็อปแบบนี้ หายไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเราขายเพียงราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะฮะ เซลเบนซ์โยรัชดา ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง แปด ลูกค้าท่านใด ข้างบน เพียงคุณทักมานะฮะเพจโยรัชดาเพจใหญ่สำนักงานใหญ่สาขานิมิตใหม่นะฮะ ไลน์แอด TikTok Facebook YouTube มีครบเห็นเบนซ์แคปหน้าจอมาสนใจรถคันนี้ล่าสุดได้มานะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ รถเข้ามาไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ขายไปแล้ว ตอนนี้มีสีดำลูกค้าท่านใดหาอยู่จัดมา เบนซ์โยรัชดาสำนักงานใหญ่สาขานิมิตใหม่ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ